โอเค สวัสดีครับพบผมนัทซ่องเอเจนะครับวันนี้นะครับก็คือ เป็นการที่มาทดสอบนะครับ rate การเปิด ไอ้นี่เลยครับ Fortune Box นะครับ แล้วก็กล่อง 13 Box นั่นเอง แต่มันเป็นกล่องหนึ่งที่ได้รางวัลมานะครับ ก็คือได้มาเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นแหละ ผมได้มาอย่างละ 5 กล่องนะครับ มาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ จริงๆมันขายก็ได้นะ แต่ว่าไหนเราก็ได้มาฟรีแล้วอะผมก็เปิดให้ดูเลยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ทดสอบความเกลือของตัวเองนะไอ้กล่อง Fortune Box เนี่ยมันมีโอกาสได้กุญแจรถด้วยนะสปาร์ต้า รถกระบะนะครับไอ้ Rio Lock นะครับ แล้วก็รถ Hades นะครับ มีโอกาสได้นะ ผมมีกล่อง 13 บล็อกกับกล่อง Fortune Box อย่างละ 5 กล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบกัน เอาอันไหนก่อนดีนะผมจะเปิดเอาความเกลือของ 13 บล็อกก่อนนะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีโอกาสได้ลาย 78 นะ เลเซอร์บู 78 นะครับ มาเปิดเลยนะครับ นี่ก็ไม่มีสูตรใดๆนะ เป็นไง เกลืออันแรกนะครับ <laughs> ไบเลส 400 นะฮะ อันที่2ครับ ไป เกลือหนักกว่าเดิมนะ <laughs> เป็นหลอดดูด หลอด EXP ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ อันที่3 ไปครับ โอ้โห เลส 400 เป็นคอนเทนต์ที่ง่ายๆว่าอย่าหาทำนะ เปิดให้ดูเลยว่า เขาเรียกว่าอะไร คืออย่าไปซื้อ อย่าลงผิดไปซื้อนะ บอกเลย เดี๋ยวผมดูนะ ดูนี่ เนี่ย กล่องละ 10M น้ำตาจะไหล เปิดมาได้อะไรบ้าง นี่ นะ อันนี้ 7.5M นะ อันนี้ 10M ไม่ซื้อเพิ่มแน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้ได้มาฟรี ก็คือเราจะไม่หาทำนะฮะ เปิดให้ดูว่าไม่เกลือขนาดไหน อันนี้เหลือ2กล่อง แล้วก็ ดูกล่อง Fortune Box ก่อนนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ไปครับ ฮึบ โอ้โห เป็นไง ติดหลังคาโง่ๆอันหนึ่ง <laughs> น้ำตาไหลพราก กล่องที่2ครับ ไป ฮึบ สูตรไหนก็ไม่มีครับ เปิดอย่างเดียว โอ้โห ดูความเกลือครับผม เป็นหลอด EXP ขนาดใหญ่พิเศษอีกแล้วนะครับ คือถ้าให้เอาเงินไปซื้อนะ แนะนำอย่านะครับผม ถอยให้ไว ขอกล่องนี้อีกสัก1กล่องนะครับ โอ้ คือมึงจะไม่ให้อะไรกูกลับมาเลยเหรอ โอ้โห ใบแม็ก จะรั่ว คือไอ้นี่ 10M นะเว้ย ทีมงาน 10M ดูคุณใส่ของมาดิ 10M กล่องละนะ อย่าลืม แต่ผมย้ำนะ ผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้คือได้ฟรีนะ จากกิจกรรมนะ ก็ไหนๆก็ได้มาแล้วนะ ก็ทำให้เห็นนะว่าอย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำอีก ว่าคืออย่าไปลงทุนเปิดมันนะ ว่าจะคุ้มจะกำไรไหมนะ ไม่คุ้มนะบอกเลย เป็นไง รู้เรื่อง กล่องจะหมดแล้วนะ โอ้โห อ่ะเหลือนี่สุดท้ายเปิดไปเลยเนาะ13 บล็อก ความเกลือเป็นไง หลอดฉีดยา EXP ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ3หลอด ใบแม็กใบเลสอย่างละ2อันนี้ก็คืออีก2กล่องไม่คิดจะให้กุญแจกูเลยเหรอ อ่ะไปครับ อึ๊บโอ้ ยังเป็นใบแม็ก400นะครับโอ้โหน้ำตาไหลพรากอีกแล้วตอนนี้ โคตรเกลือนะบอกเลย คือผมไม่ได้เปิดนานมากนะตั้งแต่ที่มันเอาเข้ามาใหม่ จนเนี่ยตอนเนี้ยที่ได้กล่องฟรีอ่ะ ผมเชื่อแล้วว่าเกลือจริงๆที่คนเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ย มันอย่าเปิดเลยพี่ไม่คุ้มหรอก เนี่ยให้ดูเลยนะอันนี้ 7.5M ว่าอย่าหาทำอีก คืออย่าไปเปิดอย่าไปซื้อเปิดนะอันนี้คือผมได้มาฟรีก็ลองลงคลิปให้ดูนะ <laughs> ว่า มันเกลือยังไงบ้าง นะครับ อีกสัก หนึ่งกล่องสุดท้ายนะ ผม ว่าเอ๊ะถึงเวลาแล้วไปครับ <laughs> พร้อมไหม ฮึบ โบะ <laughs> เป็นไงเกลือชิบหายบอกเลย ไอ้เหี้ย เปิดมา10อย่างกล่อง13บล็อก5กล่องเกลือ ไอ้กล่อง Fortune Box 5กล่องเกลือ เกลือแบบ ขายไม่ได้เลยอ่ะไอ้เนี่ย4หมู10อย่างนี้คือโคตรง่อยเลยมีใครเกลือกว่านี้ไหมครับ ที่ได้รางวัลจาก กิจกรรมตีบวกลดนะ ก็ ไปหาทำนะไปลองเปิดดูได้นะครับใครได้อะไรมาแชร์กันได้นะผมเองก็ประมาณนี้นะเปิดให้ดูกันนะ โคตรง่อยอ่ะโคตรง่อยโคตรเกลือเลยโอเคนะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลาไปเรื่องนี้นะครับ ฝากติดตามช่องเจเจด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ